ว้าย ว้ายว้ายว้ายน่ากลัว สวัสดีวัยรุ่นทุกคนและคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้กับผม F Pongpitak และวันนี้เราอยู่ในรายการคลิปติด ไอทีมงานมึงเซ็นเซอร์ให้กูด้วยกูต้องใจพูดแค่นั้นแหละ <laughs> ก็อยากเปิดรายการมันเดือดเดือดทิบทิบดิบทิบทิบเฮียอะไรวะดิบดิบเถื่อนเถื่อนกับเขาดูบ้างกันนะอ่ะคุณผู้ชมสำหรับคลิปติดผีในสัปดาห์นี้นะครับก็ต้องขอบอกเลยว่าก็มีคุณผู้ชมทางบ้านนะครับส่งมาเยอะมากนะครับผมแต่ล่าสุดเนี่ยอ๋อขอบ่นหน่อยได้ไหมมีคนหนึ่งแม่งส่งเมลบอกว่าพี่เนี่ยผมส่งคลิปมาจากคลิปติดผีเลยนะผมอยากให้พี่ดูมากเลยเป็นคลิปเกี่ยวกับว่าลูกเนี่ยทำร้ายแม่จนลูกเนี่ยต้องได้รับเวรกรรมที่ตามมาเลยเราก็แบบเฮ้ยเฮียแสดงว่าไม่ต้องเป็นแบบคลิปที่น่ากลัวมากแน่เลยพอเรากดเข้าไปดูนั่นแหละอ้าวอ้าวอ้าวโอ้โหเหลือจะเชื่อคือลิงก์อะมันไม่ได้ขึ้นเป็นเว็บมันขึ้นเป็นแบบอายึกอายืออายึกอายือเยอะมึงเข้าใจใช่ป่ะไอสัตว์แล้วไม่รู้ด้วยมึงโดนไวรัสหรือเปล่าไอเปรตช่างมันคุณผู้ชมกูโดนแกงไปแล้วหนึ่งดอกเลยครับผมมาเดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับผมว่าวันนี้เนี่ยทีมงานของเราเนี่ยได้เตรียมคลิปผีอะไรน่ากลัวน่ากลัวไว้บ้างแล้วผมมั่นใจเลยว่าสัปดาห์นี้จะต้องไม่แพ้สัปดาห์ที่แล้วอย่างแน่นอนครับเอาเป็นว่าก่อนเข้าคลิปกันคุณผู้ชมกำหมัดนะกำหมัดตรงๆเลยนะหยิบเมาส์ขึ้นมาเลื่อนเมาส์ไปตรงปุ่มไลค์โป้งโป้งโป้งสามรอบท่องนะโมสามจบแล้วกดอีกสามรอบกดไลค์นะอ่าให้กูหน่อยละกันเพื่อเป็นกำลังใจนะครับผมถามว่าทำทำไมกูก็ไม่รู้แต่กูหาวิธีขอแปลกๆอยู่แค่นั้นแหละ <laughs> เราไหลไหลน่าเกลียดมากเลย <laughs> โอเคถ้าพร้อมแล้วกันเดี๋ยวไปดูคลิปผีมาพร้อมกันเลยครับผม โอเคสำหรับคลิปวิดีโอแรกนะครับทีมงานเขาบอกมาว่ามีชื่อคลิปนะครับว่าคลิปเงาใครครับซึ่งคลิปวิดีโอนี้นะครับผมได้เกิดขึ้นที่ต่างประเทศไม่แน่ใจประเทศอะไรเป็นภาษาแปลกๆนะบอกว่าคลิปนี้เนี่ยเหมือนกับว่ากลุ่มเพื่อนนะครับแบบวัยลงวัยรุ่นอย่างเงี้ยเขาได้แบบว่าไปโรงเรียนในช่วงเวลาแบบโพล้เพล้เย็นๆแล้วทีเนี้ยก็เดินสำรวจตามห้องต่างๆจนไปเจอห้องห้องนึงเนี่ยที่มันแบบโล่งแล้วแบบไม่ได้ใช้งานอยู่พอเขาเดินเข้าไปเท่านั้นแหละปรากฏว่ามันเกิดกลุ่มก้อนพลังงานหนึ่งขึ้นมาจากแบบดำๆกระจายกระจายอยู่รวมเป็นกลุ่มก้อนเดียวกันจนมันคล้ายลักษณะคนวิ่งเข้ามาหากล้องเลยครับโอ้โหเอาแล้วเปิดมาคลิปแรกต้องเดือดแน่นอนไปยังไงไปดูพร้อมๆกันเลยครับ อ่า อ่านี่นี่นี่โรงเรียนโรงเรียน หูยโรงเรียนร้างป่ะวะเนี่ย
والله
มันก็มี feel เหมือนโรงเรียนร้างอยู่นะ เฮ้ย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  เฮ้ยมีเสียงสวดด้วย
لا يبا.
เฮ้ยมันไม่เห็นจริงๆเหรอเฮ้ยคุณผู้ชมภาพที่ผมเห็นน่ะแม่งคือเงาดำแบบจักกระจายแบบไม่เยอะอะแต่มันก็รวมมาเป็นร่างคนที่มันไม่มีหัว ว้ายขนลุกดูหน่อยคุณผู้ชมสังเกตนะ เนี่ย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  โอ้โหไอ้เหี้ยคลิปอะมันไม่คมชัดนะแต่โอ้โห นี่มันเดินเข้ามาเลยโอ้ยน่ากลัวสัตว์น่ากลัวสัตว์น่ากลัวสัตว์เฮ้ยแต่ถ้าเกิดวิเคราะห์ว่าเนี่ยเป็นเพื่อนอีกคนหนึ่งที่เดินมาแล้วแบบแสงมันโดนหัวแบบเขาเรียกว่าอะไรเห็นบ้านด้านหลังอ่ะมันเป็นกระจกแบบเป็นแสงเว้ยแล้วแสงมันสาดมาทำให้เราไม่เห็นไม่เห็นคอเขาก็เป็นได้แต่ เฮ้ยเฮ้ยมันไม่ใช่ว่ะคือถ้าเกิดว่าคุณภาพกล้องมันต่ำจริงๆอย่างน้อยองค์ประกอบของคนน่ะมันต้องเห็นชัดหมดแต่เนี่ยมันเหมือนเป็นเงาที่มันกำลังรวมจนกลายเป็นคนขึ้นมาอุ้ย ไอ้ชิน่ากลัวสัตว์อ่ะคุณผู้ชมผมไม่รู้นะวันนี้คืออะไรเป็นคลิปจริงหรือคลิปแต่งแต่ถามถึงความน่ากลัวอืมผมให้สักเจ็ดละกันคือถามว่ามันน่ากลัวไหมจริงกูอยากให้แปดด้วยนะแต่คือ คือนึกภาพออกปะว่าไอ้คนที่มันถือกล้องอ่ะมันไม่เห็นได้ยังไงคุณผู้ชมลองกอย้อนหลังดูแบบผมดูนะ
เหมือนว่าจะรกร้าง
เนี่ยดูนะคือเนี่ยถือกล้องเนี่ยมึงเห็นเนี่ยมึงเห็นมึงเห็นมึงเห็นแล้ว มีบทสวดด้วย ใช่บทสวดหรือเปล่าไม่รู้แต่ ถ้ามึงวิ่งเว้ยเพื่อนถ้ามึงวิ่งอะมึงจะน่ากลัวมากแต่มึงไม่วิ่งไงหรือมันไม่เห็นวะไม่รู้เหมือนกันนะฮะอ่ะผมให้ เจ็ดจุดห้า ดาวแล้วกัน เจ็ดจุดห้า กะโหลกเต็มสิบคุณผู้ชมคิดยังไงคลิปนี้ให้กี่กะโหลกความน่ากลัวและความสมจริงคิดว่าน่ากลัวมากน้อยแค่ไหนใต้คลิปนี้แท็กเวลาแท็กเลขคลิปนะครับผมแล้วให้กะโหลกเต็มสิบกับผมหน่อยครับโอเคไปดูคลิปต่อไปกันเลยครับคลิปต่อมาซีเรียลมีชีวิต ฮะ <laughs> อะไรนะซีเรียลซีเรียลที่เราแดกกันนะกรอบๆที่เอาไว้กินกับนมนะคลิปนี้เกิดขึ้นที่ต่างประเทศเนื่องจากว่าเจ้าของบ้านเนี่ยรู้สึกหิวตอนกลางคืนก็เลยลงมาเพื่อที่จะหาอะไรกินก็เลยไปหยิบซีเรียลในตู้เย็นพร้อมกับนมมากินแต่ทีนี้เนี่ยก็เกิดเหตุไม่คาดฝันเกิดขึ้นเมื่อจู่ๆซีเรียลนั้นขยับเองได้โดยที่ไม่มีใครไปแตะมันเลยอ่าชิบหายแล้วไงครับคุณผู้ชมโอเคมาดูกันหน่อยว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะมันจะฮาหรือมันจะหลอนกันแน่เนี่ยไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ไปดูพร้อมๆกันเลยฮะ
ที่เกิดขึ้นในกลางดึกของค่ำคืนหนึ่ง
โอเค อ่าฮะเป็นผู้ชายคนหนึ่งนะคุณผู้ชมอันนี้ไงหยิบซีเรียลมาละ อืมเปิดกล่องแล้วก็เท แล้วไงอ่ะ เฮ้ เดี๋ยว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  เฮ้ยมึงขยับแรงไปป่ะเพื่อนมึงเป็นผีอิทธิฤทธิ์มึงก็เยอะเกินปกติพวกผีที่ออกมาเป็นผีพารานอมอลของฝรั่งที่แบบของขยับเองได้มันต้องแบบเอ็ดออดเอ็ดออดทีนี้ก่อนแต่ไอ้ที่นี่มันวุชไปเลยอ่ะอ่ะอ่ะดูต่อดูต่ออ่ะ เอ๊ะอ่ะอ่ะ stun อ่ะเดี๋ยวมี stun อ่ะเป็นกูก็ stun เพื่อน ใช่ใช่มันเคลื่อนมาเว้ยมันเคลื่อนมาจริงแต่ อืมอ่ะดูต่อนะเออ เฮ้ย คุณผู้ชมแปลกๆนะ อ่ะแล้วไง นิ่งสงบโจเออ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  โอ้โห พระเจ้าพระคุณลุนช่องถ้าจะขนาดนี้นะเพื่อนเพื่อนที่มันเป็นผีสิงซีเรียลอยู่อะมึงแบบโยนใส่หน้าเจ้าของบ้านไปเลยเพื่อนเอ้ยมึงไม่ต้องเกรงใจแล้วถามความน่ากลัวความสมจริง เออ คือถ้าเกิดว่าบอกว่าเป็นเรื่องจริงอ่ะมันก็อาจจะน่ากลัวแหละแบบใครที่ไปอยู่ในเหตุการณ์อ่ะมันน่ากลัวเว้ยคือเรามองมันคือซีเรียลไง you know man แล้วประเด็นคือคือมันขยับโง่อ่ะ <laughs> มันไม่ขยับสมกับเป็นผีเลยอ่ะแล้วประเด็นคือแบบมันมันมันดูเหมือน fake ขึ้นมาแต่ acting ของผู้ชายเขาก็ดูสมจริงเกินไปนะโหสองอย่างมันขัดกันนะคุณผู้ชมไม่รู้เลยว่าจะให้อะไรยังไงแต่ผมว่าคลิปนี้แปลกผมให้ หกจุดห้า แล้วกันผมว่ามันยังไม่หลอนแต่ถ้าเกิดสมมติว่าแบบซีเรียลมันสั่นคือแล้วมันค่อยลอยขึ้นมาแล้วกึกอย่างเงี้ยเฮ้ยอันเนี้ย เอาไปเลยเก้าเต็มสิบเลยแบบคืออย่างเงี้ยแล้วก็ลอยขึ้นมาแบบเบาๆก่อนแล้วก็ลอยขึ้นแบบลอยอยู่ตรงหน้าตอนจังหวะที่เขาหันมาพอดีเลยอันนั้นคือคือแม่งที่สุดแล้วเว้ยแต่นี่มันบึสบึสบึส เข้าใจคือใช่ปะ มันไม่เป็น pattern ผีเลยอ่ะโอเคเอาไปหกดาวพอกูไม่ให้คลิปนี้เลยว่ะเพื่อนคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงแท็กเวลาแล้วให้คะแนนหรือว่าให้กระโหลกหรือว่าให้ดาวด้วยนะครับโอเคถ้าเกิดให้กันแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูคลิปต่อไปคลิปที่สามกันเลยครับกูหวังว่าทีมงานกูจะไม่แกล้งกูอีกนะฮะคลิปที่สามครับเงาอีกคนอยู่ข้างๆครับคลิปนี้เป็นคลิปที่เกิดขึ้นต่างประเทศเหมือนกันครับเขาบอกว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ยเขาได้อยู่ในคอนโดคนเดียวแต่เธอเนี่ยรู้สึกเหมือนกับว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้อยู่คนเดียวบางทีก็มีของขยับเองได้บางทีก็มีเสียงน้ำหยดเองบ้างหรือบางทีเหมือนมีเสียงใครสักคนอยู่ในบ้านจนเธอเนี่ยได้หยิบมือถือขึ้นมาถ่ายซึ่งตอนที่เธอถ่ายอยู่เนี่ยมันก็ไม่ได้มีอะไรแต่ในฉากที่เธอไลฟ์สดในเวลาต่อมาเนี่ยมันกลับมีสิ่งที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นเมื่อเธอสาดกล้องเข้ามาที่ตัวเองแต่ไม่พบอะไรแต่เมื่อเธอสาดกล้องไปที่กระจกที่สะท้อนในทีวีกลับพบว่ามีคนนั่งอยู่ข้างๆครับ เอาละจุ้ยเอาละจุ้ยคาดหวังแล้วเนี่ยคาดหวังแล้วเนี่ยไปดูเลยฮะเขากำลังเหมือนกับคุยอะไรสักอย่างอยู่แล้วก็ชี้ว่าอ่ะเนี่ยใครเห็นบ้างข้างๆไม่มีใครอยู่นี่เขาบอกว่าข้างๆไม่มีใครอยู่นะ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งรู้สึกว่านี่ก็ไม่มีเหมือนกันครับ แล้วตามสคริปต์ที่ทีมงานบอกมา เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวนะซ้ายไม่มีอ่าซ้ายไม่มีครับ อ่าฮะ แล้วขวา ก็ไม่มี อ่าฮะ แล้วสิ่งที่เกิด Holy shit โอ้โหไอ้เหี้ยขนลุกยันคอ โอ้ my god กูถามตรงๆนะมึงไม่กลัวเหรอวะมึงเห็นอะไรอย่างนี้แล้วมึงอยู่นิ่งๆได้โดยที่มึงไม่รู้สึกว่ากลัวคือมึงทำได้ยังไงวะคือจะบอกว่าเป็นหมอนไม่น่าใช่ลักษณะโอ้โหไอ้ที่ยิ่งซูมยิ่งเหมือนคนเหมือนคนใส่ชุดคลุมท้องสีขาวผมยาวสีดำเสื้อออกชมพูหน่อยๆว้าย ว้ายว้ายว้ายน่ากลัวมันจะว่า ผมไม่รู้นะว่าคลิปนี้อ่ะคืออะไรอ่ะโอเคมันอาจจะมีโอกาสที่แบบว่าการสร้างหรือว่าการเมคขึ้นมาเนี่ยก็แบบอาหันซ้ายก็อย่าเอาคนไปอยู่ข้างหลังก่อนแล้วพอแพนกล้องไปทางขวาก็เอาเพื่อนไปอยู่อีกฝั่งนึงแล้วหลังจากนั้นก็จัดฉากมันก็มีสิทธิ์ทำได้แต่มันหลอนมากเลยอะเพื่อนความน่ากลัวเอาไปเลยเต็มสิบความหลอนเอาไปเลยเต็มสิบความสมจริงผมยังไม่ชัดเอาไปแปดรวมให้เก้าคะแนนแล้วกันฮะ มาแรงแซงทางโค้งจริงๆครับคาดหวังได้ครับคลิปนี้อันดับสามยังขนาดนี้แล้วอันดับสี่อันดับห้าจะขนาดไหนอันดับสองอาจจะดูติดตลกไปหน่อยแต่ผมมั่นใจเลยว่าหลังจากนี้ต้องได้ไม่ต่ำกว่าแปดกะโหลกแน่นอนครับใครให้เยโรคลิปนี้แท็กเวลาแล้วบอกไว้ด้วยนะจ๊ะและถ้าพร้อมมาแล้วไปดูคลิปที่สี่กันเลยฮะโอเคคลิปที่สี่นี้นะครับมีชื่อว่าศพเดินได้ครับคลิปนี้เกิดขึ้นที่ประเทศอินโดนีเซียครับเป็นแก๊งแก๊งหนึ่งที่เขาเนี่ยไปล่าท้าผีในป่าช้าแล้วในขณะที่เขาล่าท้าผีเนี่ยก็เกิดเหตุการณ์ประหลาดเยอะแยะมากมายไม่ว่าจะเป็นเสียงของตกบ้างหรือเหมือนมีคนอยู่รอบๆตัวตลอดเวลาแต่ว่าคนคนนี้เนี่ยเขาไม่กลัวผีเลยซึ่งการแต่งตัวของเขาเนี่ยค่อนข้างเด่นมากหมวกกันน็อกสีเขียวเสื้อสีเหลืองกางเกงสีดำซึ่งบอกเลยว่าผีที่ไหนเห็นก็คงจะต้องโผล่มาแน่นอนปรากฏว่าผีเนี่ยก็ออกมาจริงๆครับแต่เขาไม่ได้ออกมาเป็นเงาดำไม่ได้ออกมาเป็นเงาขาวนะแต่ออกมาเป็นผ้าห่อศพเลยแล้วเดินได้ด้วยว้าวเป็นยังไงไปดูกันเลยฮะเขาทำอะไรอยู่เขาเกาะต้นไม้เหรอฮะ เออ อารมณ์เหมือนต้นโพบ้านเราไหมเป็นไปได้ไหมมันมันน่าจะใช่เอาเขาพยายามจะดันเหรอ อ่า นั่นคืออะไรอ่ะอ๋ออันนี้คือผีเหรอเป็นผีเหรอไหนอ่ะผ้าห่อศพไอ้อันนี้ผมมองไม่ชัดว่ะผมมองไม่ชัดแต่มันเหมือนหุ่นมากกว่าอ่ะไปดูฉากต่อไปเลยดีกว่ามันมันไม่ค่อยสมจริงเท่าไหร่โอ๊ยแต่แขนขยับอยู่นะอุ้ยแต่แขนขยับนะเฮ้ยแต่มันไม่มีหัวว่ะ ว้าย ถือขวานได้ไหม อุ้ย อุ้ยไอ้เอาจริงก็น่ากลัวนะเอาจริงก็น่ากลัวอยู่นะอันนี้วิ่งหนีนะครับอ่ะยังไม่จบฮะอ่านี่ครับตามสคริปต์ที่บอกไปล่าท้าผีในป่าช้าแล้วก็เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยคุณผู้ชมมันบื้อไปเงี้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยผ้าห่อศพอุ้ยไกลมาก ว้าย ว้ายว้ายน่ากลัวสัส เห็นแล้วเห็นแล้ว ยังไม่เห็นมึงไม่เห็นได้ยังไงวะเพื่อน อะไร อะไร เอ๊ะ อะไรเอออุ้ยเห็นแล้วเห็นแล้ว อุ้ยผ้าห่อศพคุณผู้ชม เอาแล้วครับแล้วเขาทำไงอ่ะไม่กลัว เออ เออคงไม่ใช่อย่างที่กูคิดนะอาจจะแบบว่าโอเคเออพระเจ้าเยซูช่วยข้าด้วยเราเจอผีแอะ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 อะไรก็ได้เออคงคงจะเป็นอย่างนั้นนะนะแล้วแล้วทำไมกล้องไปโฟกัสที่หน้ามินเนี่ยนล่ะเฮ้ย เพื่อน กูหลอนนะเนี่ย เฮ้ยไอสัตว์อยู่ดีๆกล้องไปโฟกัสหน้ามินเนี่ยนเฮ้ยเพื่อนทำไมเมื่อกี้มึงไปโฟกัสหน้ามินเนี่ยนวะกูตกใจเนี่ยเพื่อนไม่เอานะกูหลอนนะเพื่อนโอเคป่ะ ผมว่ามันอาจจะไม่ใช่อย่างที่เราคิดก็ได้นะ มึงจะยิงเลยเหรอมึงจะยิงเป็นลิงมึงยิงจริงๆด้วย <laughs> แล้วยิงไม่โดนด้วยไอ้สลัดผักเอ้ยเอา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 ผีลอยไปแล้วเอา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  โดนยิงหนังกระติกทีเดียวถอยห่างเลยอะไรครับเนี่ย อะไรครับเนี่ย <laughs> คุณผู้ชมนี่เราอยู่ในยุคอะไรครับเนี่ยล่าท้าผีแต่ผีกลัวหนังกระติกฮะโอ้โห สภาพกูอยากเล่าแต่กลายเป็นผีมากเลยถ้ากูเป็นผีนะเออความน่ากลัวให้เท่าไหร่ความหลอนเท่าไหร่ความสมจริงเท่าไหร่สองคะแนนแบบ สองกะโหลกเต็มสิบไปไอ้ยังเหมือนรายการบันเทิงอะเนี่ยโอ้ยกูว่าของไทยยังน่ากลัวกว่านี้เลยอันนี้มึงมาแนวตลกแล้วเพื่อนโอ้นี่คลิปอันดับสี่จริงเหรอทีมงานไม่ work นะอย่างเงี้ยเอาไปสองดาวบอไปดูคลิปสุดท้ายเลยคุณผู้ชมอย่าลืมนะคลิปนี้ให้กี่ดาวบอกผมด้วยแล้วกันอันสุดท้ายครับเสียงร้องไห้จากสุสานครับคลิปนี้เกิดขึ้นในต่างประเทศเช่นเคยครับเขาบอกว่าหนุ่มคนนี้เนี่ยมีบ้านติดกับสุสานในช่วงเวลาค่ำคืนเนี่ยเขาก็ได้ยินเสียงผู้หญิงเนี่ยร้องไห้ในสุสานเนี่ยบ่อยครั้งมากเขาก็เลยตัดสินใจได้มีครั้งหนึ่งเนี่ยออกมาดูครับเพื่อพิสูจน์ว่าเสียงนั้นมันมาจากไหนกันแน่แล้วปรากฏว่าก็เกิดเจอสิ่งที่ไม่คาดคิดเข้าซึ่งบอกเลยว่าระดับความน่ากลัวเนี่ยเลเวลเก้าสิบเก้าบวกจุติใหม่ไปสามรอบเลยครับอ่ะมาดูกันว่าทีมงานกูจะเวอร์แค่ไหนครับเป็นคนรัสเซียหรือเปล่า เหมือนจะเป็นรัสเซียหรือเปล่าไม่แน่ใจ What I am doing ฉันกำลังทำอะไรอยู่อ่านี่นี่สุสาน อ่า แล้ว อ่า crying in the cemetery อ่าร้องไห้ประมาณตีหนึ่ง
Hermano, chinga tu madre.
อ่ะเขาเรียกผู้หญิงเหรอ
Hermano,
อ๋อนี่ไง
¿cómo te llamas?
อ่าผู้หญิง
¿Cómo te llamas?
What เทือกว้าย ไอ้เหี้ย โอ้โห ไอ้สัสโอ้โหไอ้เหี้ยขนหัวลุกสู้เลยไอ้เหี้ยน่ากลัวเฮ้ยทีมงานสามารถดันแสงโอ้ยทรงผมกูเปลี่ยนเลยทีมงานครับขอบภาพเมื่อกี้แล้วดันแสงขึ้นได้ไหมผมอยากรู้ว่าว่ามันมีองค์ประกอบข้างหน้าหรือเปล่าคือตอนนี้ผมไม่เห็นหรอกแต่ผมอยากดันแสงในคลิปให้แบบเอ่อคนที่ดูคลิปอยู่แล้วเห็นชัดขึ้นคือองค์ประกอบที่ผมเห็นคือเหมือนกับเป็นร่างคนอะอยู่เงี้ยแล้วก็ เออมันผมเห็นเหมือนลักษณะแต่มันเห็นแค่ลูกตามันเห็นลูกตาที่แบบมันสะท้อนแสงนิดนึงแต่ตัวมันบางมากแต่ถามว่าความน่ากลัวเนี่ยเอาไปเต็มสิบเลยฮะโอ้โหคลิปนี้กูเอาถ้วยไปเลยครับผม We are the champion พ่อเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ <laughs> อ่ะโอเคคุณผู้ชมแล้วนี่ก็คือห้าคลิปติดผีในสัปดาห์นี้ที่ผมบอกเลยว่ามีทั้งคลิปที่น่ากลัวแล้วก็คลิปไร้สาระที่ทีมงานกูคละกันมานะฮะเดี๋ยวกูว่ากูต้องไปติหน่อยแล้วบอกว่าเอาแต่คลิปน่ากลัวน่ากลัวดิโอ้โหสงสัยคลิปเหลือน้อยแล้วนะครับผมก็ไม่แน่ใจว่าเขาคละอะไรมาให้ผมงี้นะครับโอเคเอาเป็นว่าในวันนี้ถ้าคุณผู้ชมรักกันชอบกันก็อย่าลืมเป็นกำลังใจกันกระทืบไลค์กระทืบแชร์ผมหน่อยแล้วกันนะครับแต่วันนี้กูยังไม่ชัดนะวันนี้กูยังไม่ชัวร์นะผมไม่สามารถเอาคลิปวิดีโอให้คุณผู้ชมเห็นดูเห็นได้แต่คุณผู้ชมครับปกติคลิปเอ่อปกติกล้องที่ผมถ่ายอยู่เนี่ยมันจะจับหน้าผมเว้ยเวลาหน้าผมไปมันก็จะจับแต่ไอตัวจับหน้าผมมันไปจับตรงมินเนี่ยนนะดิ เฮ้ยผมก็แปลกใจเหมือนกันแต่คงไม่มีอะไรหรอกมั้งอ่ะโอเคคุณผู้ชมงั้นฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยกันนะครับเจอกันคลิปหน้าวันนี้ไปละบ๊ายบาย ปุ๊บ